สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้มาเจอกับคุณครู mareena salamae นะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าคุณครู ครูอะไรคะ ครูอังค่ะ ในรายวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนนี่มีใครคิดถึงโรงเรียนกันบ้างแล้ว ไหนลองยกมือขึ้นสูงๆให้คุณครูชื่นใจหน่อยสิคะ ถึงเราจะคิดถึงโรงเรียนมากแค่ไหน แต่ตอนนี้เราก็ต้องเรียนอยู่ที่บ้านกันก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวนักเรียนเองและตัวของคุณครูด้วย วันนี้เรามาเริ่มเรียนกันในเรื่องที่หนึ่งกันเลย ไหนใครพร้อมเรียนกันบ้างแล้ว ให้นักเรียนตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือห้าครั้ง เย่นักเรียนของคุณครูเก่งมากทุกคนเลยนะคะ สำหรับวันนี้หัวข้อเรื่องที่เราจะมาเรียนนั่นก็คือ แต่งตัวกันเถอะ นักเรียนเห็นอะไรในรูปบ้างคะ ช่วยกันตอบหน่อยเร็วค่ะ โอ้โห เก่งทุกคนเลย มีเสื้อ มีกางเกง มีหมวก มีผ้าพันคอด้วยนะคะ ทั้งหมดที่ครูได้กล่าวไปเมื่อกี้ เขาเรียกว่าเครื่องแต่งกาย เครื่องแต่งกายหมายถึงเสื้อผ้าหรือเครื่องแต่งกายต่างๆ ที่เราสวมใส่ไปแล้ว เพื่อปกปิดร่างกายและสวยงาม ลำดับต่อไปนะคะ เรามารู้จักเครื่องแต่งกายกันเลย รูปแรกคืออะไรคะ เก่งมากเลย คือชุดกระโปรง เหมาะสำหรับเด็กผู้หญิงค่ะ ครูเชื่อว่าเด็กผู้หญิงทุกคนจะต้องเคยแต่งชุดกระโปรงแบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นรูปอะไรคะ เสื้อกล้าม นักเรียนของคุณครูเคยใส่เสื้อกล้ามกันไหมคะ เสื้อกล้าม ส่วนใหญ่ก็จะใส่ได้ทั้งเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายเลย ต่อมาเสื้อเชิ้ตนะคะ ส่วนใหญ่เด็กผู้ชายจะใส่ใช่ไหมเอ่ย ต่อไปเสื้อยืด เสื้อยืดเนี่ยส่วนใหญ่เด็กนักเรียนของคุณครู ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ครูเชื่อว่านักเรียนจะต้องเคยใส่ ต่อไปจะเป็นกางเกงขาสั้นนะคะ กางเกงขาสั้นจะเหมาะกับใส่ในช่วงหน้าร้อน กางเกงขายาวนะคะ รูปต่อไปก็จะเป็นรูปกางเกงขายาวเหมือนกันเลย กางเกงขายาวมีหลายแบบนะคะ คนที่เขาตัดเย็บเขาอาจจะออกแบบให้เราหลากหลาย นักเรียนสามารถเลือกได้ตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ ลำดับต่อไปจะเป็นกางเกงขาสั้นเหมือนกันเลย แต่กางเกงขาสั้นตัวนี้จะอยู่ประมาณเข่านะคะ เหมาะกับการใส่เล่น ต่อไปคือรูปอะไรคะ เก่งมากเลย คือรูปกระโปรงนั่นเอง จะเหมาะกับเด็กผู้หญิงเท่านั้นนะคะ หรือมีนักเรียนผู้ชายของคุณครูคนไหน เคยแอบใส่บ้าง ไหนสารภาพครูมาซะดีๆเลย ต่อไปนะคะ คืออะไรลูก ถูกต้องค่ะ เข็มขัดนั่นเอง เข็มขัดก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยรัดกางเกง กระโปรง หรือส่วนของเสื้อผ้า ให้กระชับไม่หลวมจนเกินไปนะคะ เข็มขัดก็จะเหมาะทั้งเด็กผู้หญิงและผู้ชายเลย ถ้ากางเกงหรือกระโปรงของนักเรียนหลวมจนเกินไป นักเรียนก็สามารถใช้เข็มขัดเพื่อให้มันกระชับ และจะเพิ่มความมั่นใจให้นักเรียนได้นะคะ ต่อไปเป็นรูปอะไรคะ มากเลย รูปต่อไปล่ะคะ ถุงเท้าเหมือนกันเลย แต่แบบเหมือนกันไหมคะใช่ ไม่เหมือนกันนะคะ ครูจะบอกว่าถุงเท้าเนี่ยมีหลายรูปแบบ มีหลายลาย ขึ้นอยู่กับความชอบ และความเหมาะสมนะคะ อย่างเช่น ถ้าเราจะไปโรงเรียน เราควรใส่ถุงเท้าแบบไหนคะนักเรียน ถุงเท้าสีขาวใช่ไหมคะ ที่เราใส่มาโรงเรียน แล้วเด็กนักเรียนผู้ชายล่ะคะ เวลามาโรงเรียนใส่ถุงเท้าสีอะไรลูกเก่งมากเลย สีน้ำตาลใช่ไหมคะ เวลานักเรียนจะไปเที่ยว นักเรียนก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเป็นอะไรคะ รองเท้าหุ้มส้นนั่นเอง นักเรียนรู้จักรองเท้าหุ้มส้นไหมคะ นักเรียนพอจะนึกออกไหมคะ ให้นักเรียนนึกถึงรองเท้านักเรียนที่นักเรียนสวมใส่มาโรงเรียนนะคะ ต่อไปเป็นรองเท้า รองเท้าแตะนั่นเองสำหรับรองเท้าแตะนะคะ ส่วนใหญ่นักเรียนจะใส่ไปไหนกันคะ ครูแอบได้ยินว่านักเรียนตอบว่าใส่เดินเล่นที่บ้าน เอาไว้ใส่สบายๆนะคะ ต่อไปคือรูปอะไรคะ รองเท้าผ้าใบ เก่งมากเลยนะคะ รองเท้าผ้าใบนะคะ ก็จะเหมาะกับใส่ไปทำกิจกรรม ไม่ว่ากิจกรรมไปเที่ยว ไปออกกำลังกาย ไปปั่นจักรยาน แล้วสามารถใส่ไปไหนได้อีกบ้างคะนักเรียน ไหนลองช่วยคุณครูตอบหน่อยสิคะ อือหือ นักเรียนของครูเก่งกันทุกคนเลย ลำดับต่อไปนะคะ เรามารู้จักหลักการแต่งกาย นักเรียนคนไหนที่ขึ้นชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งแล้ว ยังต้องให้คุณพ่อคุณแม่เป็นคนช่วยแต่งตัวบ้าง ต่อไปนะคะ เราจะต้องเป็นคนแต่งตัวเองแล้วนะคะ เพราะว่าเราขึ้นป.หนึ่งกันแล้ว ก่อนที่นักเรียนจะสวมเครื่องแต่งกายในทุกครั้งนะคะ นักเรียนควรสำรวจความเรียบร้อยของเสื้อผ้ากันก่อนเลยนะคะอ่ะเรามาดูของเด็กผู้ชายกันก่อนว่าเราจะต้องเริ่มสำรวจจากอะไรก่อนเลยนะคะ เราจะต้องดูที่คอเสื้อนั่นเอง ที่สองเราดูที่แขนเสื้อนะคะ ลำดับที่สามนะคะ เราดูที่ขอบกางเกง ลำดับที่สี่นะคะ เราดูที่ขากางเกงนั่นเอง ถ้าสำรวจแล้วพบว่าทุกอย่างเรียบร้อย นักเรียนก็สามารถแต่งตัวกันได้เลยนะคะ ต่อไปเรามาสำรวจความเรียบร้อยของเสื้อผ้าของเด็กผู้หญิงกันต่อนะคะ อย่างแรกดูที่คอเสื้อได้เลย อย่างที่สองแขนเสื้อ อย่างที่สามชายกระโปรง สำรวจเสร็จแล้ว ถ้าทุกอย่างเรียบร้อย นักเรียนก็สามารถสวมใส่ได้เลยนะคะ เมื่อสำรวจเสร็จแล้วปรากฏว่าไม่มีรอยเปื้อนหรือชำรุด ถ้าเสื้อผ้ามีรอยเปื้อนนะคะ นักเรียนควรนำไปซักก่อนนะ ถ้าพบว่าเสื้อผ้าของนักเรียนมีรอยชำรุด นักเรียนก็จะต้องนำไปซ่อมแซมก่อน ตรวจสอบตะเข็บหรือรอยเย็บให้อยู่ด้านในเสมอนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าใส่เสื้อกลับด้านนั่นเองนะคะ นักเรียนจะต้องสำรวจให้ดีว่าตะเข็บ ถ้าตะเข็บมันอยู่ด้านในแล้ว แสดงว่าถูกต้องแล้วนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่สามนะคะ ดูตำแหน่งของเสื้อผ้าก่อนใส่ทุกครั้งเลย เมื่อนักเรียนสำรวจความเรียบร้อย ของเสื้อผ้าครบ ทั้งสามข้อแล้ว นักเรียนก็สามารถสวมใส่เสื้อผ้าได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน มีใครแอบหลับกันบ้างหรือยังเอ่ย ถ้าคนไหนง่วงคุณครูอนุญาตให้นักเรียนไปดื่มน้ำได้นะคะ หรือมีนักเรียนคนไหนที่อยากจะไปเข้าห้องน้ำนักเรียนก็สามารถไปได้นะคะ แต่จะต้องรีบไปแล้วก็รีบมานะคะ ลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนการแต่งกายนั่นเองสำหรับขั้นตอนในการแต่งกายนะคะ จะเป็นของเด็กผู้ชายก่อนนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งคืออะไรคะ คือใส่กางเกงใน สองนะคะ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนที่สามทำอะไรคะลูก เก่งมากเลย ใส่เสื้อนั่นเอง รูปที่สี่ก็ใส่เสื้ออยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ ที่ห้า ติดกระดุม สำหรับการติดกระดุมเสื้อผ้านะคะ นักเรียนจะต้องค่อยๆติดไปทีละเม็ดนะคะ รูปที่หกกำลังทำอะไรอยู่คะ รูปที่เจ็ดล่ะคะ รูปที่แปดใส่กางเกงเสร็จเรียบร้อยแล้ว รูปที่เก้ากำลังใส่อะไรอยู่คะ สวมถุงเท้า เก่งจังเลยค่ะ รูปที่สิบล่ะคะ สวมรองเท้าอยู่ใช่ไหมล่ะคะ หมายเลขหนึ่งกับสองกำลังสวมชุดชั้นในอยู่ใช่ไหมคะ นั่นก็คือการใส่กางเกงในนั่นเอง ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนดูรูปที่สาม ที่สี่ แล้วก็ที่ห้า เป็นการสวมเสื้อผ้าใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ รูปที่หก รูปที่เจ็ด แล้วก็รูปที่แปด เป็นการสวมกางเกงนั่นเอง สุดท้ายนะคะ รูปที่เก้าและรูปที่สิบ กำลังสวมถุงเท้าแล้วก็รองเท้าอยู่นั่นเอง ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนการแต่งกายของนักเรียนผู้หญิงนั่นเอง นักเรียนตั้งใจฟังคุณครูให้ดีนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือการสวม กางเกงใน สองนะคะ สวมเสื้อชั้นใน รูปที่สามทำอะไรอยู่คะ กำลังสวมเสื้อชั้นในนั่นเอง รูปที่สี่ทำอะไรอยู่คะ กำลังสวมเสื้อนั่นเอง รูปที่ห้าล่ะลูก รูปที่หกใส่เสื้อกำลังจะเสร็จแล้วนะคะ รูปที่เจ็ด รูปที่แปดทำอะไรคะ รูปที่เก้าใส่กระโปรงเรียบร้อยแล้วนะคะ รูปที่สิบใส่ถุงเท้า สิบเอ็ดใส่รองเท้าค่ะ เรามาดูรูปที่หนึ่ง สอง สาม เป็นขั้นตอนการสวมชุดชั้นในนั่นเองนะคะ รูปที่สี่ ห้า หก กำลังทำอะไรอยู่คะลูก สวมเสื้อนั่นเอง รูปที่เจ็ด แปด เก้า ทำอะไรคะ สวมกระโปรง ถูกต้องเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ เรามาดูรูปที่สิบกับรูปที่สิบเอ็ดกำลังทำอะไรอยู่คะ ใส่ถุงเท้าแล้วก็สวมรองเท้าอยู่ใช่ไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ได้เห็นถึงการแต่งกายไม่ว่าจะเป็นของเด็กนักเรียนผู้หญิง หรือเด็กนักเรียนผู้ชาย หลังจากเรียนของคุณครูไปในวันนี้ นักเรียนจะต้อง แต่งกายด้วยตัวเองแล้วนะคะ สำหรับนักเรียนคนไหนที่ แต่งกายด้วยตัวเองมาแล้วก็คุณครูก็ขอชื่นชมนะคะ ส่วนนักเรียนคนไหนที่ยังไม่เคยแต่งตัวด้วยตัวเองนะคะ นักเรียนก็จะต้องค่อยๆฝึกนะคะ ครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนทำได้และอีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณครูก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับลูกๆนักเรียนทุกคนเลยนะคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบ แค่นี้ก่อนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะจบเนื้อหาในวันนี้คุณครูมีอะไรให้นักเรียนทายนะคะ ช่วยกันตอบคุณครูด้วยนะคะว่าสิ่งที่นักเรียนเห็นอยู่บนหน้าจอต่อไปนี้ เขาเรียกว่าอะไรกันบ้าง รูปที่หนึ่งเรียกว่าอะไรคะ เก่งมากเลย รูปที่สองล่ะคะนักเรียนเขาเรียกว่าอะไรคะ ตอบถูกอีกแล้วนะคะ รูปที่สอง รูปที่สามล่ะคะ สุดท้ายนะคะ รูปที่สี่เขาเรียกว่าอะไรคะ นักเรียนของคุณครูเก่งกันทุกคนเลย โอเคนะคะสำหรับในวันนี้คุณครูก็ดีใจมากๆเลยที่นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะคะ คุณครูอยากจะทราบว่า เรียนเสร็จไปแล้วนักเรียนได้ความรู้อะไรบ้างจากวิชาคุณครูคะ ค่อยๆตอบกันทีละคนนะคะนักเรียนไม่ต้องแย่งกันตอบ สำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็มีการบ้านให้นักเรียนทำด้วยนะคะ การบ้านมีอยู่ว่าให้นักเรียนแต่งตัวด้วยตนเอง จากนั้นให้ถ่ายรูปพร้อมระบุเวลาที่ใช้ในการแต่งตัวด้วยนะคะ คุณครูให้นักเรียน แต่งตัวด้วยตนเอง ชุดอะไรก็ได้นะคะ แล้วให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นคนจับเวลาว่าตั้งแต่นักเรียนแต่งตัวตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ จนถึงสิ้นสุดนักเรียนแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว นักเรียนใช้เวลาทั้งหมดกี่นาทีกันนะคะ เรามาดูกันว่านักเรียนของคุณครูเนี่ยใช้เวลาในการแต่งตัว กี่นาทีกันนะคะ แต่งตัวเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาทางไลน์ให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอตัว ไปก่อนนะคะ ก็ขอให้นักเรียนมีความสุขนะคะสำหรับในวันนี้ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย